สวัสดีค่ะ นี่แปลงข้าวของคุณแม่อำนวยที่กระทบหนาวตั้งแต่เริ่มปลูกตอนแรกนะคะ แล้วก็มากระทบหนาว 2 วันลมแรงตอนช่วงตั้งท้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ คิดว่าข้าวจะตายทั้งกลมแล้ว พอเห็นข้าวงงๆอยู่ก็เลยปรึกษาอาจารย์ไข่นะคะ อาจารย์ไข่แนะนำมาว่าให้เราใช้โพลีแอร์ต่อไปเรื่อยๆ เราก็ใช้นะคะ และตอนนี้ออกรวงแบบสวยงามมากค่ะ รวงใหญ่เท่ากับข้าวของคนอื่นเขาที่ไม่กระทบหนาวเลยนะคะ น่าประทับใจมากค่ะ ออกทั้งแปลงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ น่าประทับใจมากเลยค่ะ หลังจากข้าวเขาฟื้นขึ้นมานะคะ เขาก็แตกกอออกรวงมาให้เราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แปลงข้าวที่กระทบหนาวของคุณแม่อำนวยนะคะ ตอนนี้ออกรวงหมดแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ทั้งแปลงเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ